สวัสดีครับ
อ๋อมาอย่างครับว่ามานี่
วันนี้มาแปลงกล้องครับ ติดกล้องหน้ารถให้เปิ่น
อ๋อ อ๋อกล้องวงจรปิดกะ
ครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่นะครับเนาะมันอันตรายเปิ่น
อ๋อ ก็ยัง มันอันตรายเลย
ครับ
เอาแม่เอาแม่ออกก่อนเนาะ ก็ยังบอกไปติดร้านตัวเก่าอัน
โอ้หน้าร้านปิดครับเพราะว่าเคลียร์ร้านเคลียร์รถออกหมดแล้วครับ
อ๋อ
นี่อย่าครับจอบพิเศษ
เออเอาดีๆเลย
เอาไว้กินปีใหม่เหียหน่อย
หูดซิปดีๆเอาซิปไปหูดขืดรถเปิ่นนะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนาะ
โอ้เก็บสายกันเนาะ หายหูดเลยเหรอ
<laughs> เอาละเอาเอาทายต่างทายต่างเถียงกันเนาะ
โอ้
ก็คุ้นนะกะย่างรถผมเป็นห้อย
โอ้ก็ไปห้อยที่ไหนฮั่นผมก็ย่างฮือดีแล้ว
อ๋อ เอาไหนจริงถ่ายเลยอ๋อถ่ายเลย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
อันนั้นนี่ราคาต่อได้ครับบอกว่ากันเถอะกะ
ราคาว่ากันเตือครับถ้าเปิงใจย่างฮือบ่ได้
เฮ้ยเลยก็ว่าจะได้ใจครับวันนี้ได้ใจอยู่เนาะ
โอ้ได้ใจเลยครับ
ลูกค้าเปิ่นจะไปไหนครับนี่
ลูกค้าไปปิกนานครับ
อ๋อลูกค้าไปเมืองน่าน โอ้
โอ้
ฟังว่าของเปิ่นอัน ไหนเรามีอย่างของครับอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็
โอ้อันนี้กล้องกล้องของช่างหมดเลยกันนี่ตีรับงานนี่
ครับของผมหมดเลยครับ
อ๋อไหนเรามี
แล้วไขควงก็ลืมเอามาเห็นนี่ก็เลยอย่าเบาะเอามือเบาะเอา
โอ้ของเปิ่นอาอะไรฮะ
ฮะ
อ๋อ
เอาละฮะ ฮะ
เออ
นี่มันจะเป็นกิ๊บตรงไหนครับแบบมีน็อตนะครับนี่นะครับ
อ๋อแต่ก่อนแล้วกล้องบ้านกล้องอย่างนี้ครับถ้าเดี๋ยวก็ผมจะไปติดเราไก่
โอ้ครับอยู่ครับกล้องวงจรปิดนะครับ
แต่เขาบอกว่าไก่ได้มันหืนกันเนี่ยมันผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ยติดอยู่เนาะ
ติดติดได้ครับ
ติดตรง
ถ้าคือง่าย
มาติดคอไก่เลยได้ก็มันหล่นไปไหนครับหัวมัน
โอ้มันสายมันตึงอะฮะ ถ้าถ้าถ้าจะคือง่ายนะครับ
เออ
เอาไก่ขังด้วยกันเหีย
เออ
เพื่อมันหืนกันสองตัวท่านบ่ต้องไฟติดมาละ
อ๋ออ่าเดี๋ยวมาดูวิธีครับเนาะ โอ้ก็มาเปิดกุญแจรถเปิดไว้เดี๋ยวไฟเปิดหมดยังไงน่ะ
โอ้เดี๋ยวสมมาครับเดี๋ยวบิดให้ผมกันมะผมก็ลืมไปเหรอเขาแล้วก็มีอีเคสนะ
เออ โอ้ เราได้เปลี่ยนแบตใหม่ให้เปิ่นกะ
จำเป็นไปห้องช่างบุญกับมาช่างของแท้มาโอ้ช่างของแท้วะช่าง
อ๋อ <laughs> อันนี้สั่งอย่างนั้น
ช่างทั้งบ้านมา
โอ้ยโอ้สมาร์ท
โอ้เป็นยังเป็นยัง
<laughs> ขีดเข้าอิ่มไหม <laughs> อันนี้สั่งอย่างนั้น
ช่างทั้งบ้านมา
โอ้ยโอ้สมาร์ท
โอ้เป็นยังเป็นยัง
<laughs> ขีดเข้าอิ่มไหม
เป็นยังครับเดี๋ยว
โอ้ช่างก๊อต
ครับผม
พอผ้าของดีๆทั้งนั้นสนเอาว่ามัน
โอ้
หาย
มาได้ครับเป็นจรรยาบรรณของช่างบดีเอาของเปิ่น
แต่เอาของปลอมมาเปลี่ยนได้อยู่
โอ้บ่ได้ครับอะไรกับบ่ได้
<laughs>
นี่ฮะอย่างนะอย่างพวกดีเอาของเปิ่นครับมัน
โอ
ผิดจ้รรยาบรรณ
ก็เลย <laughs> หับหมดเนาะอันใดอันใดกล้องหน้าเพ่กะกล้องหน้า
โอ้แต่กา ครับมดครับ เพ่เพ่ครับ
อันไหนกล้องหลัง
ฮะนี่กล้องหลังกะ
เออนั่นน่ะกล้องหน้าเอาเตะกล้องหน้าเอากล้องหน้ามาใส่กัน
นี่กะ
เออ
นี่กะ
เออนั่นน่ะมันห้อยใส่กัน
ติดได้ไหนี่กะบนนี่กะ
เออ <laughs> แล้วกล้องหลังอย่างมันใหญ่อัน
เอ๊ะก็ว่าเหรอ
เออเอาเอานี่เป็นกล้องหน้าก็ได้มันอย่างเดียวกันนะเนาะจะเป็นยัง
เนาะกล้องเดียวกันนะก็ว่าบนเอาติดนอกกระจกกะ
เออ <laughs> เอารถเปิดไปแตะเป็นว่ามาแก้ไปเลยมันได้แต่ก็
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจัดการนี่ครับ
โอ
เดี๋ยว้ของมันรุดรุดไปละ
เอารถรถ ปลุดไปแล้วอัน <laughs> ไข่ขวางกับมีมาหับงานอย่างไรยังบอกเอาโป้เครื่องมือมาตัว
มันลืมมันฟัง
อะไรเลย แล้วมีไอ้ปีมีล้อมีเกวียนเท่านั้นแน่ที่เอาควายหลากกันเนี่ยเอาติดได้ก็หั่นติดกองหน้ากองหลังไงได้อยู่เนาะ
ติดได้อยู่ครับถ้าอยากติดนะ
คือเปิ่นมาโจรมาอย่างนี้เนาะ
ครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวติดติดติดกัน
ติดติดก่อนนะ
เออติดกัน อ๋อนี่ไหลสายก่อนก็ครับ
ครับผมนี่ไหลสายสอนสายก่อนครับนี่
อะไรเลยสอนสาย
สอนสายสอนแง่นก่อน
แต่ห้ามสอนภาพกันนะ
โอ้ผมได้อันนั้น
อ๋ออันนี้อันนี้เข้าในตู้กิ๊บพันได้ก่อนอะไรเออนั่นเป็นเทพปันไง
ดี มันเป็นนี่ปันนะครับ
อ๋ออันนี้ไปก็ได้เดี๋ยวเขาต่อต่อตัวนั่นก็ได้
เนี่ยนี่เนาะเดี๋ยวนี่
มันจะเป็นลายก็นี่อันนี้กันที่อย่างนี่ อันนี้กันที่อย่างเลยนี่ก็
อันนี้กันที่สองแล้วครับ
เออกันนี่โอ้คุณปีนึกว่าติดหลายกันแล้วแล้วกันแหลกนู่น
กันแรกเป็นลาบกันที่สองเป็นเยีย กันแรกเป็นลาบกันที่สองเป็นเยีย
อ๋อนี่เป็นกล้องเป็นอย่างเฮาหมดเลยเนาะเมาตัวไหนนี่
เมา บักกี่พันนะครับ
กะ
ครับ กุ้มกินไปวันๆนะครับ
อ๋อ <laughs> ยังแค่เหลือซ่อนอน้อยเนาะ
ยังแค้นก็สะนอหน่อยครับ ช่วงนี้ก็สอบมาได้ครับ
จะได้
มันหมีช่วงนี้ก็ข้าวหลามครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวอย่าไปขึ้นเอาอยู่
เอาข้าวหลามหน่อยน้องหุ่นไหมก็ช่วงนี้
ครับ หุ่นใครมันออกเหรอ
ไง
ปีปีแล้วเอาไปทางใดต่อเนี่ย
โอ้คนนุ่หวานนี่แล้ว
ฮัลโหลครับ พี่เออเมมนี่มันใส่ยังไงนี่ครับนี่ ใส่ตังบนกะ
ใส่ตะไดอัน
ก็มันก็มีมัน หูเสียบมัน มันน้อยนะครับ
อ้าวช่างเจอปัญหาใหญ่แล้วซ้ำรถใหม่พ่อบ่เฮ้ย
ครับ โอ้เอาละเฮ้ย อ๋อเมมกับเมมสีดำนะครับ
เออ
ผมกระจกออกมาแล้วครับ
เออเออเออแล้วได้ตอน
อืมมันมีอ๋อ
จะอะไรนะ
มีแหมอันกันนี่
ไหน
โอ้ ใส่อันเท่วะ
อ๋อแล้วนี่น้องอัน
อันเท่ยังหูมันครับ
เป็นเมมสำรองไง
อ๋อติเสียบมันกะโอ้ครับผมขอบคุณจังนะครับ
เหมือนนั้นประหยัดของเปิ้นรู้เนาะ
ครับผมก็กั้นยัดยังได้ก็ได้
บอกแกว่าถ้าถ้าผมแปลงไปแล้วไปร้านแกได้ก็อย่า
นี่ผมแปลงไปแล้วผมจะไปบ้านปีเดอร์ ฮะปิดไหมหมอ ครับครับครับโอ้ปัญหาใหญ่แล้วเฮ้ยครับครับเยอะเลยครับครับผม
อะไรเลย
ใส่ยังไง
ตะกี้ตัวบัท้ายหูบก็นี้ก้อนทอดนี่ อันโทรหาเจ้าสัวอีซูซูเขาเหรอ อีซู เจียงไฮ้นี่ เอออันนั้นก็ก็ว่าเอาตอกลิ้วไว้ก่อนนั่น
ก็ว่าเขาบอกว่า
สิ้นปีก็มาใส่บ่
ก็ว่าเจ้าของไม่ได้เอามาไอ้บอก
กะ ก็เปิ่นก็เอามาอยู่ นี่มุ่น
เออมันจะใส่
ก็บอกสิ้นสิ้นปีให้เปิ่นมาใส่บ่
เออเออสิ้นปีบอกเพิ่นมาใส่ก็ได้
เออพอ
บ่ว่าว่าเขายุ่งเลยบ่
เออ
เราเราก็ละรถท่านเขาก็ปิดร้านไปเลย
เออเขาเอาคนแจขำให้แล้วก็เขาขี่รถหนีอ่ะบอกว่า สิ้นปีก็มาใหม่อ่ะ
ช่างรู้ต้องเลยบ่ <laughs> รู้ต้องกับทันหันเลยบ่
จะใส่จะได้นี่ก็นี่
ใส่ได้นี่
บอกว่าแล้วไปรับงานไปเลย ตัวเก่า
ถ่ายแล้ว
ฐานัดงานแฮก็งานแฮกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกันใส่พอเนาะโอ้จะนี่รุ่นนี่มันลุบเขานี่กันนี่
เออเออแล้วใส่ เออฮัลโหลรอลองเหรอ
โอ้เกือบไม่ได้ใส่เพื่อเปิดเนาะ
เดี๋ยวเนี้ยกิฟเปิดห้างเนี่ยก้าวขาจ้างมาตองให้เปิ่นเนี่ยมั้งเฮ้ย เคยก็
เอออันนี้ผมเคยครับ เออเดี๋ยวก่อนตั้งหน้าผมลง
สิ้นสิ้นปีนี่หรือว่าไผจะติดต่อมาติดต่อติดกล้องวงจรปิดได้หมดเนาะก่อนเนาะ
ครับได้หมดเลยครับ
อ๋อตามตีเบอร์ขึ้นหน้าจอนี่เนาะ
ครับผมตามเบอร์หน้าจอเลยครับ
แล้ว แล้วก็บ่ใส่เบอร์สักเตือ
แล้วก็ใส่เบอร์ <laughs> อูไปอันนะครับ
อ๋อใส่ไปเลยแท็บ
กันเนาะ
ชื่อน้องเองก็ไอ้นี่ ที่มามาที่นี่เป็นรถสาวอะ
รถรถสาว
เออเลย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 แต่ฮับไปเลยหันว่าเป็นสาวอะเนาะ
โอ้โหเขาถ่ายอยู่
ฮักเมากันก้าช่างไปว่าจะอันเนาะ
ขณะไม่ว่าเนาะมันมีจรรยาบรรณของเปิ่น
เดี๋ยวครอบครัวเขาจะเล่าฉานเนาะ <laughs> อันนี้จะได้จิ้นสักปุ่นนี่ก้ากะติดกล้องนี่
ในสักปุ่นเกิงเนาะ
อะไรเลย
หาเงินเอวปีใหม่กันเนาะยังหว่านะ เขียรถออกหมดละ
เลย เรามาทำงานนอกอยู่
มาทำงานนอก
เออ
เอาเงินมากิน อย่าน้อย
จะได้งดลาบอยู่กันเนาะสิ้นปีเนาะ
ได้โงดลาบอยู่ โอ้
ก็ยังโมโหหมดนั่นอุปกรณ์ภายในหน้าคอนโซลรถนี่
โหแต่ก่อนผมอยู่ศูนย์โตโยมาก่อนนะครับ
โอ้อยู่กี่ปีครับตอน
โอ้ สี่ปีครับผมอยู่
โอ้อยู่ศูนย์โตโยมาก่อนหูหมดเนาะ
ครับ โหหมดเลย
แต่รถนี่มันเป็นอีซูซูใจกันนี่
โอ้ โอ้
แต่รถนี่มันเป็นอีซูซูใจกันนี่
โอ้ โอ้เพิ่งก็รู้เขาก็ยังบอกให้แกว้นเนาะ
เออว่าเป็นเหล่นะ
โอ้โหบ่พอกาแค่ก่อนเนาะ
คนจะโม้กับโมฮอกานะ
หนึ่งคน <laughs> แต่ติดนี่เลย
นี่เนาะโอ้
เยอะนั่นเนาะมันกับยังเดียวกันนะกะ
ของเปิ่นไม้มันหอสติ๊กอันนี้บลืบสักอย่างแต่
โอ้โหน่ะโอ้โหมันแปลงรถใหม่เลยนะมันนี่มือสั่นปะเนาะ
อันนี้อันนี้เขาคลิปออกไปนั่นนะเพื่อประธานบริษัทอีซูซูเปิ่นหันจะโฆษณาเข้าเฮานะ <laughs> อู้ใหญ่เนาะ
มามาติดกล้องหลังก่อน
เอากล้องหลังกล้องหลังเอากล้องหน้าเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยละ ครับ
แล้วจะได้นี่แล้วกล้องกล้องนี่เขาต้องคืนลูกค้าก็มีใบประกันมีอย่างก็
อ่าใบประกันเอากาใบประกันให้ลูกค้าครับ
แล้วกล่องนู้นไปไหน
กล้องเดี๋ยวให้ลูกเป็นแหล่งของขวัญสิ้นปี กล้องเดี๋ยวให้ลูกเป็นแหล่งของขวัญสิ้นปี เก็บกล้องกันครับเดี๋ยวเป็นแหล่งของขวัญสิ้นปีลูก ออก
ไหนละ
ออก
เออเออออกเออตั้งหน้าออกอยู่ตั้งหน้าออกอยู่
ออก ออกอยู่แต่
ไปยังมาฮัลโหลลองฮัลโหลแล้วออกอ่ะ
โหลโหลได้ยินเหรอ
เออได้ยินอยู่อ๋อ
หมาเลยได้ยินมันมีลำโพงเลย
กะ ออกอ่ะ
โหลโหลได้ยินเหรอ
เออได้ยินอยู่อ๋อ
หมาเลยได้ยินมันมีลำโพงเลย
กะ
เอ๊ะน็อต
โอ้ไข่ของกับบ่ไม้ยาได้นี่ครับนี่
น็อตกับมัน โอ้โหนี่รู้
โค จะมัดออกอะ
ยังมัดไว้ก่อนครับน็อตหมี
เออ เออแล้วมันขี่ไปไกลได้ก็
ใช่ ได้ครับได้
อ๋อเอาเชือกมันห้อยกันก็ได้
นี่เปิดนี่ไว้ก่อน
ช่างนี่เขาอ๋อ เออฮันเหรอ มันห้อยยานเหรอ
ไม่ค่อยเอาครับ
อ๋อเรียบร้อยเนาะ เออเข้าท่าเฮ้ยช่างนี่
โอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บสายก่อน
เอาเก็บสาย
สายอีกก็ได้เป็นเงี้ย
กี่บ้านนี่อันแล้วแล้วสิ้นปีขึ้นเปิดมาแปลงทำไมครับ
เดี๋ยวสิ้นปีมันคือแปลงครับเพราะว่ามันฝั่ง เดี๋ยวไปทำหลายตีอยู่ครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวเราลองรถเขาเนาะ
โอเคเดี๋ยวลองรถพอ
เออเออ โอ้ อย่ามองหูซึกบอกมั่นใจช่างหานี่เงาช่างกะโหลกกะลานี่งาไปเลยก็เจียกฟังมัดเอา
เอ้าจมยัง
โอ้โอเจว่านั่นเดี๋ยวสิ้นปีก็มาแปลงขึ้นเปิดไม้เอาเนาะ
อืมเป็นได้เข้าทางก็เอ๊ะ
เออเออดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
อืมเหมาะเหมาะ
เดี๋ยวเอาเจ้าของบนว่ากัน
โอเค แน่นมีเสียงมาแล้วเหรอนี่
เออ
อือหือดู
ไหนเหรอ เออออกแล้วเอา
เอ๊ะมันอยู่มาใครมัวหน่อยแต่กล้องนี่
ตัวลองโทรหาร้านติดตัวซื้อมาแล้วอันกล้องมันอย่ามามัวอัน
ฮัลโหลครับครับผมกล้องตีผมซื้อมาครับมันอย่างมามัวนะครับ ครับผมมันก็ต่อออก นี่จะดีนะครับผมก็เจ็ดจะดีแล้วครับ
มันอย่ามามัวอันต้องถามมันแล้ว
มันมัวนะครับมัวหน่อย
เอาไปขืนได้ก็เทิร์นก็
เอาเออ หับคืนบ่
กะลองถามมันมันเป็นอย่างมัวอัน
เป็นอย่างมัวนี่
ลองลองพอแล้วอัน
พอตั้งแน่พอแล้วครับ โอ้
จะอะไรอ่ะ
ผมลืมเอา นี่ออกกันนี่
แค่สติ๊กเกอร์ออก
ลืม นี่หนู โอ้ครับครับเรียบร้อยแล้วครับ
สติ๊กเกอร์ออก
ลืม นี่หนู โอ้ครับครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้ใส่เลยครับ สุดยอดครับ
ใส่เลยเนาะ
ใส่ใส่แล้วครับครับผม
เออขอบคุณหลายๆครับอีก
ครับ ลืมว่ะ นี่
อ๋อลืมตัวนี้
ลืมตัวนี้
โอ้บันนั้นอย่าไปขืนมันเนาะ
งั้นขืนเปิดใบดามหมดนะ
ไป โทรหาเจ้าได้เลยเนาะ
ครับโทรหาเจ้าไปเลย
ครับเอาโทรหาเจ้าไปแล้วก่อน
ฮัลโหลครับรถแล้วนะครับ ครับผมติดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องตกใจกระจกนะครับกระจกผมเอาสอนไว้ตั้งหลังนะครับ เอากระจกใหม่ใส่ให้
อะไรเลย
ครับผม
บอกคนอย่างกับกล้องกล้องหลังเลย
ใช้ใช้งานได้ดีกล้องหลังไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวสิ้นปีก็ว่ากันนะครับนะผมเอาจากฟังมัดไว้ให้นะ กล้องหลังไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวสิ้นปีก็ว่ากันนะครับนะผมเอาจากฟังมัดไว้ให้นะ ฮะอ๋อครับครับเป็นอย่างเดี๋ยว ฮับเข็มกันครับฮับเข็ม ครับครับเดี๋ยวมาเอารถได้เลยนะครับเนอะครับผม
เรียบร้อยครับเนาะ
ร้อย